เพื่อนๆเรามาทักทายท่านผู้ชมกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราในรายการ มหัศจรรย์นันทนาการ
สวัสดีค่ะ พี่หนิงค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แพรวค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เหมียวค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นิ่มค่ะ
สวัสดีครับพี่เปาครับ
ค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกคนไปทำความรู้จักกับวงขับร้องประสานเสียงของมหาวิทยาลัย
ราชภัฏเลย
ซึ่งจุดเริ่มต้น
ความเป็นมา
เทคนิควิธีการขับร้องเพลงประสานเสียง
จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามชมกันต่อเลยค่ะ Let's go!
ครับสวัสดี
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อแหวนค่ะ
น้องนะครับ
ชื่อปอนครับ
ค่ะ วันนี้พี่จะมาถามเรื่องเทคนิคในการขับร้องประสานเสียงของน้องๆนะคะ ให้บอกมาคนละหนึ่งข้อค่ะ
ค่ะ อันดับแรกนะคะเราหายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วก็ทำปากให้กว้างๆค่ะ
แล้วน้องนะครับ
ก็ร้องมาจากจิตวิญญาณแล้วก็ร้องจากอารมณ์เพลงที่แท้จริงครับ
ครับ พี่นิ่มครับเราก็ได้ทราบถึงบางส่วนของการขับร้องประสานเสียงไปแล้ว
ต่อไปเราจะได้รู้จักกับการขับร้องประสานเสียงที่แท้จริง จากหัวหน้าวงประสานเสียงของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย จะมีเทคนิคแพรวๆขนาดไหนนั้น ไปชมกันต่อเลยค่ะ
ขอบคุณพี่นิ่มกับพี่เปามากนะคะ และตอนนี้เราก็ได้อยู่กับพี่อรุณสวัสดิ์แก้วพิภพซึ่งเป็นหัวหน้าวงขับร้องเพลงประสานเสียงมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เราก็ขอถามคำถามแรกเลยนะคะ ค่ะ อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ทุกคนมารวมตัวกันเป็นวงประสานเสียงคะ
สำหรับการรวมตัวมาเป็นวงประสานเสียงเนี่ยนะคะพี่จะบอกเลยว่าทุกคนที่เข้ามาอยู่ตรงนี้เขามีใจรักในการร้องเพลงทุกคนก็เลยอยากจะเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็ร้องเพลงร้องเพลงร่วมกันนะคะตั้งแต่วันแรกที่ประกาศไปเลยว่าเราจะคัดคนเข้ามาเป็นวงคอรัสนะแล้วน้องๆก็บอกมาเลยว่าพี่คะหนูชอบร้องเพลงที่หนูอยู่อยู่ด้วยนะอะไรอย่างนี้ก็เลย
ในการขับร้องเพลงประสานเสียงนะคะ ก็จะมีหลายคนมีอยากทราบว่า พี่มีการแบ่งหน้าที่ยังไงในการขับร้องเพลงคะ
สำหรับหน้าที่ใช่ไหมคะก็จะแบ่งออกเป็นสี่สี่เขาเรียกว่าสี่ part ด้วยกันนั่นก็คือเราจะแยกออกเป็นเสียงผู้ชายเสียงต่ำเนี่ยจะเรียกว่าเบสผู้ชายเสียงสูงเนี่ยจะเรียกว่าเทเนอร์ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงผู้หญิงเสียงต่ำจะเรียกว่า alto แล้วก็ผู้หญิงเสียงสูงจะเรียกว่าโซปราโนต่างต่างต่าง part เนี่ยก็จะร้องไม่เหมือนกันนะคะ
ในการทำกิจกรรมนี้พบปัญหาอะไรบ้างคะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเลยอย่างแรกก็คือทุกคนเนี่ยมาร้องเพลงตรงนี้ใช่ว่าจะมีความรู้ทางด้านทฤษฎีดนตรีนะคะทุกคนไม่มีเลยเพียงแต่ว่าอาศัยในการอยากร้องชอบในการร้องเพลงมาอยู่ตรงนี้แต่ว่าพวกพี่ๆที่เริ่มก่อตั้งวงเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากอย่างเช่นพวกพวกพวกพี่ใช่ไหมคะที่เป็นคนก่อตั้งก็ เคยเข้าประกวดร้องเพลงขับร้องประสานเสียงในระดับ ประเทศก็ได้แชมป์มาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะตรงนี้ก็เลยใช้ประสบการณ์ตรงนี้มา สอนน้องร้องเพลงแล้วก็อยากให้มีวงของมหาลัยเราก็เลยก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็ปัญหาข้อที่สองก็คือสถานที่ในการซ้อมร้องเพลงเนี่ยนะคะก็เราไม่มีสถานที่ที่แน่นอน น้องๆก็จะเห็นว่าพวกพี่เนี่ย เร่ร่อนไปเร่ร่อนมาใช่ไหมคะแล้วก็ ใช้สถานที่เหล่านั้นเป็นสถานที่ในการซ้อมแล้วก็ปัญหาเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเวลาของแต่ละคนที่จะมารวมกันเนี่ยมันยากมากเพราะฉะนั้น เราจะมารวมกันได้เนี่ยนานๆครั้งจะได้มารวมกันทีนึงอะไรอย่างนี้ค่ะก็คือปัญหาของเราค่ะ
และได้รับอะไรบ้างจากการขับร้องเพลงประสานเสียงคะ
แน่นอนทุกคนมาร้องเพลงเนี่ยทุกคนก็เพื่อที่จะร้องเพลงเราเกิดความสุขที่เห็นความสุขเหล่านี้กับน้องๆที่ก็มีความสุขนั่นคือ อีกอย่างก็คือเราได้มาอยู่ร่วมกันเราได้รู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องกันเพื่อเพื่อเผื่อแผ่แล้วก็ สุดท้ายเลยก็คือชื่อเสียงที่ตามมานะคะเนื่องจากว่าวงของเราได้รับเกียรติจากทางมหาลัยให้ไป ร้องเพลงในงานวันไหว้ครูเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมานะคะก็ได้รับคำชมมาเยอะเหมือนกันว่าร้องเพราะนะคะนี่คือชื่อเสียงที่เราได้รับมาค่ะ
และเราก็ได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาและเทคนิคของการร้องเพลงประสานเสียงมากันแล้วนะคะ เราก็ขอขอบคุณพี่อรุณสวัสดิ์ แก้วพิภพที่ให้ความรู้แก่พวกเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 จากกิจกรรมตลอดทั้งวันที่ผ่านมา เราก็ได้ทราบและเรียนรู้ถึงเทคนิควิธีการขับร้องประสานเสียง นอกจากจะเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยไม่ต้องพึ่งพายาเสพติด
เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ เกิดความกล้าแสดงออก
ฝึกความอดทนและมีวินัยในตนเอง ฝึกการเรียนรู้ด้วยตนเองโดยการใช้เสียงในการร้องเพลง
และเป็นการฝึกสมาธิพัฒนาบุคลิกภาพ และฝึกความคิดสร้างสรรค์ในการแต่งเพลงอีกด้วยค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายนี้เราก็ขอฝากกิจกรรมนันทนาการ โดยการขับร้องเพลงประสานเสียงที่พวกเราได้ไปเรียนรู้มา ในวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
อ่ะอันนี้เอาเป็นคำว่าชู โอเคนะ นับหนึ่งสองสามสี่ขึ้นนะ one two three four
ชุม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 
ชุมบารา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 ชุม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 บารา
ผู้ชายดัง
ชุมบารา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 ชุมชุม
ฟีดูลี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 ฟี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 ดูลีฟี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 ฟี
โชบาสกี
โชบาสกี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 โชบา